สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
มาได้ค่ะวันส่งท้ายปีวันนี้เราจะมาฉลองอะไรอยู่นะพี่น้อง ก็เลย เมื่อยลอยไปดองไปยังมาแล้วก็เลยออกมาอยู่นะกับนายหูดำแล้วก็ซื้อของกับเด็กน้อยเนาะค่ะสิมาจัดซุ่มไว้เข้าดาวมือแรงพี่น้อง อันมื้อนี้สาวเฉิมก็เลยสิพาพี่น้องกินข้าวก่อนซื้อเนื้อมาค่ะโลนึงซื้อมาย่างนะค่ะดังไฟละซื้อเตาไม้ฉลองเตาไม้แล้วเขา เตาไม้ซื้อเนื้อมาโลนึงมาย่างเนาะเพราะต้องเฮ็ดนาหลายดอก ก่อนอื่นเราจะหมักเนื้อก่อน เฮียเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ เนื้อก็ขายดีดี ย่างเนื้อน้ำกันพี่น้องซอย กินข้าวกินน้ำกันหิวข้าวมันเนี่ยค่ะนี่ ซ้ำนี่ละ นี่แต่ผ้าเครื่องมันนี่แล้วเนาะโอ้แต่พ่ออีดีดอก
เฮ้ยดี
งาม พูดน่ะ ลวกเนื้อขัวเนื้อจะกินหยัง
ห่วยบ่
บ่หมายถึงว่าเฮานี่นะ เฮาน่ะกินเนื้อกับข้าวแล้วเสริมกับคิดอยากอยู่ โอ้ยโอ้ยพอละ
เป็นละ
นี่ค่ะซ้ำนี่ล่ะมักกับบ่ได้มักใส่อย่างไรเด้อพี่น้องใส่ชูรสกับน้ำปลาพอเด้อค่ะ พอเขาจะเจียวแซ่บๆเอา อ๋อสีนวลๆมันปิ้งสิ้นตำกระเทียมใส่คือสมัยตะกี้นี่ ตำกระเทียมใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่หยังเข้าไปนี่แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวเนาะกลายเป็นสิ้นหลอดเพิ่นเอิ้นนะคะละ นี่ซ้ำนี่ล่ะ เอาก็มาย่างเลยไปนี่ ตอนนี้ไว้งานนี้ หวานมัน พริกดูๆเอาค่ะ ย่างเนื้อไข่เยอะมันแบบมัน บ่ต้องแบบว่าย่างคือย่างไก่ย่างหยังเนาะ ย่างเนื้อก็คือ พริกดูๆมันก็สุกแล้วก็กินได้โลด กินดิบมันก็ยังกิน อ่างพักทาไปนะค่ะพี่น้อง เต็บๆน้ำกันเด้อค่ะหามากินข้าวน้ำกัน ส่วนสาวหมวยยกมากินข้าวพี่เด้อสั่นเราแล้วเวียกเราไปบุญเนี่ยค่ะ เข้าปีใหม่แล้วมื้ออื่นกับปีใหม่ละพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดพี่น้องสุขุสุคนนะ FC ที่เข้ามาอยู่น้ำสาวเฉิมเนี่ยเนาะก็เอากันมาอยู่กันเฮาได้ละเฮาเนี่ยอยู่กันมาเนี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ
ที่ซอยสนับสนุนรับชมสาวเฉิมให้กำลังใจสาวเฉิมมานี่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ปิ้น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 
สาวเฉิมก็บ่ได้มีอหย่างนั้นนั่นมากมายดอกพี่น้องอยู่แบบวิถีชีวิตเฮานี่ล่ะ หาเงินหาคำค้าขายน้ำบ้านน้ำซองเฮานี่ มีบุญมีงานสาวเฉิมก็ไปเด้อค่ะ มีบุญมีงานมีดอง ตั้งแต่ก็ไปเบิด ไปน้ำกันหมดล่ะ บางอย่างเขาก็บ่ได้ทายซื่อๆเนาะพี่น้องก็อาจจะเห็นแต่มุมสาวเฉิมหาก็ได้ ไปกินไปเล่นแล้วก็ไปน้ำมูอยู่ค่ะ
เอามาเราย่างเก็บบึดกันครับ
แม่ พี่น้องแต่งแจวไว้เพื่อน้ำค่ะเทื่อ มื้อสาวมวยมากินน้ำ มื้อแลงพี่น้องไปเข้าดาวใส่น้อ เขาเสิร์ว่ากับเด็กน้อยกับหลานที่อยู่หนานี่เสินกินข้าวอิ่มกันค่อยสิพากัน จะซุ่มเนาะเพราะมันได้บรรยากาศค่ะ
ร้าน เจ้าเต้นมั้งเถอะ บรรยากาศเต้นพร้อมเถอะ
มาพักเขากันแล้วแล้วมันซอยเนื้อเลยค่ะ มาพี่น้อง เนื้อก็สุกละเอาต้นไหนน้ำเนื้อเขาอันนี้น่าฉ่ำๆดีแท้เนี่ย สุกหรือใหม่ที่เอาย่างไว้ห่างๆสินะเขาจะย่างไปน้ำกินไปน้ำพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเอาออกค่ะเดี๋ยวก็น้อยๆ
ไป
เดี๋ยวฝากไว้นี่กันเบิดนะ เบิ่งพี่น้อง
อืม
แต่พออีหลีดิล่ะ เขาเหนียวห่อนมันเนี่ยมาเด้อค่ะ ไปดองได้กินโต๊ะจีนเพิ่นอันเทศโต๊ะจีนเนาะแต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นก็ใจดีเด้เพิ่นการหยังก็ มีทุกอันงัวอีกพุ่นนะ แต่ว่าถ้าเสมัน กินแต่โต๊ะจีนเมื่อวานนี่เพิ่นเอางัวเอาผัดหมี่คือเสริมพ่อแม่แขกนะ โอ้ยอันนี้เป็นตาแซ่บแท้ บ่ได้เบื่อเนื้อเลยบ่เฮาเนี่ยบ่ได้กินอีกแล้วเตี้ย
เดี๋ยวซอยกันครับ
มาเด้อบัดนี้พี่น้องมากินข้าวนำกัน มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ค่ะแซ่บๆย่างเนื้อฮ้อนต้องฟ้าวกินมันเย็นมันเบิดเดียวที่มันเย็นเนาะอากาศมันเย็น
ครับ ออกกันออกกัน จวดจวดหมด ตอนนี้
เมื่อแล้วมาข้าวดาวน้ำกัน
ไป
แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง ต่อไฟออกมาหนึ่ง
โอเคสายโยงไหม
ปีใหม่เห็นไปเลยกลับบ้านกลับเฮียน นี่ แต่งเจ้านี่มันจะปลูกเต้ม หอมหนม มันจะนุ่ม น้ำพริก ตอนไง สลัดกรอบ แล้วเขากินย่าง ไม่ได้อารมณ์มันอยากย่างมันก็แซ่บย่างเนาะ ไม่ได้อารมณ์อยากกินแบบซอยจุก็แซ่บ ไม่ได้อยากขัวเนื้อนัวๆก็ขัว คือพี่หมอนเนี่ยเราแซ่บทุกส่วนเรากินเนื้อเก่งค่ะ สาผมมาแล้วก็ ปิว ของห้างนะ
อยากพูดเลย
มันจังหน่อยเรื่องมันเนื้อแซ่บอยู่ จังว่าเพิ่นกินเรื่องให้เพิ่นแซ่บนั่นเนาะ
ลองเลย
เวลากินเร็วๆเตี๋ย หิวๆ เพราะอยากมีเครื่องบด เสียงอหย่างบ่ ไหวไหมแม่
ฮะ เดี๋ยวก่อน ต้มใส่
แซ่บพี่น้องมาเด้อ
แซ่บเลย มา
เวลากินหยังก็คิดฮอดไมค์อยู่ค่ะ ไมค์เสีย เดี๋ยวจะให้ของขวัญเจ้าของไมค์อยู่ดอก หาซื้อไมค์ตัวดีๆ ตัวหนึ่ง มันก็ซอยเสียงเวลาเขาเว้าเขาขายของ เขาไม่ต้องฮ้องดัง
แบบนั้นครับ
เมื่อเบิดเดียวเย็น มาเป็นตาวออกไฟเป็นไร ย่างไว้ข้างๆที่เถอะ เย็นมั้ย แล้วการแล้วงานเขาสมัยตะกี้เนาะ แล้วดองแล้วยัง พวกที่โคมนี่ว่ามันลืมบ่หล่อนเนี่ย
ไม่อยาก
เพิ่นสิมาย่าง ให้เด็กน้อยแคะบัดนี้ค่ะ แซ่บ
ครับ มัน อิ่มแฮงครับ ย่อยมันเป็นแรงไป
ก็มีเสาหนึ่งไว้นี่เนี่ย
โต๊ะกุดแล้ว ไม่อันนี้ก็มีเยี่ยมก็มี
แล้วค่อยมาออกแบบเนาะ ค่อยกินไปนำพี่น้อง แต่ว่าจะสำหิว
ค่อยย่างเรื่อยๆ
ปวดขากระไต ยำไร
เอาพี่รถข้างหลังพี่รถ เขาหลีคนติ <laughs> เรียนไม่มาไปหรอก
อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง หิวๆ มากก็กินเข้าไปกัน มีแฮงขึ้นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มแล้วก็นายหูดำนำเนาะค่ะ สวัสดีวันท้ายปีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ